วันนี้นะครับเรามีเทคนิคนะครับในการตั้งรถมาฝากกันครับ เทคนิคแรกนะครับก็คือผลักแฮนด์สวนใช่ไหมครับ แล้วเราใช้สะโพกเรานะครับผลักรถนะครับ โดยการที่ก้าวเท้านะครับไปชิดตัวรถนะครับ พร้อมกับดันรถไปพร้อม ๆ กันเห็นไหมฮะ เราไม่ใช้มือนะครับอันนี้ผมใช้มือประคองไม่เฉยนะครับเห็นไหมครับมันก็จะง่ายมากเลย นะครับ นี่คือเทคนิคแรกนะครับ ส่วนเทคนิคที่สองนะคือว่า ให้เราก้าวข้ามไปเลยนะครับ แล้วในจังหวะที่เรา เอาขาด้านขวาลงเนี่ยปุ๊บเนี่ย ขาด้านซ้ายเราเนี่ยนะครับ จะชิดติดกับตัวรถใช่ไหมครับ ก็คือให้ลงไปพร้อมใช้ขาด้านซ้ายเนี่ยผลักไปเลย เนอะใช่ไหมครับ ใช้น้ำหนักตัวของเรานะครับ แล้วก็ใช้ขาด้านซ้ายเนี่ยนะครับผลักตัวรถไปเลย พร้อมกับตอนที่เรา เหวี่ยงขาด้านขวาลงไปเนอะใช่ไหมครับ ครั้งนะครับ ดูนะฮะเหวี่ยงปุ๊บ ปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมครับ หรือ ถ้าเราขึ้นรถในลักษณะนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เราก้าวข้ามไปนะครับ แบบนี้ใช่ไหมเราก้าวข้ามอย่างนี้ใช่ไหมจังหวะที่เราลงจะนั่งนั้นน่ะให้ให้ ให้ขยับตัวมาชิดนะครับ ให้ขยับเท้านิดนึงนะครับ แล้วก็ใช้ ต้นขาด้านใน ดันเห็นไหมฮะเราก็จะตั้งขึ้นมาเลย อันนี้ง่ายมากๆเลยนะเป็นเทคนิคที่ช่วยในเรื่องของน้ำหนักที่มากได้